อย่างเงี้ย
สวัสดีเจ้า วันนี้พอลล่ามาสายแบบขออู้ภาษาเหนือเนี่ย วันนี้หลังจากจบงานใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยวันนี้ของ D&G Holiday ประเทศไทย สาขาเชียงรายเนี่ย หลังจากจบงานนี้จะบอกว่าได้ในส่วนของงานใหญ่มากๆ จะบอกว่าเป๋นหยัง เดี๋ยวจะฮู้ทีหลัง เนี่ย จะมีก๋านอุบเล็กน้อย อีกอย่างนึ่งก็คือเราจะมาฉลองด้วย มาเจียงฮายต้องกิ๋นนี่ หนังควายจี่ ที่สำคัญของมักของวรา ลู่ <laughs> เหมาะ เหมาะแน่นอน ว้าย วันนี้สายบุญก็ทำ สายดาร์ก สายแบบกิ๋นแบบพื้นบ้านก็มัก อยากจะมาแอ่วเจียงฮาย อยากกิ๋นวิถีกิ๋นแบบไหน มาหาพอลล่าได้นะ พอลล่าจะปาไป ที่สำคัญนี้ สำหรับแบบตี้เปิ้นแบบซอฟๆ เนาะ ก็จะเป๋นลาบหมูคั่ว นี่ ร้านนี้คือออริจินอลจริงๆ แล้วก็ตามด้วยหนังควายจี่ตี้พอลล่ามักมาก แล้วก็ลู่ เดี๋ยวลองมาชิมกั๋น ต่อกั๋น นี่ มาเทสลู่กั๋น โอ้ย น้ำลายปุ
อันนี้ดิบเหรอ
ดิบ
เนื้อดิบเลือด
หมู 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 very well
เป๋นย่างรส
ปลาหมดแล้วเหรอ
ปลายังไม่สุกเลยค่ะ ยังไม่หมดแต่ยังไม่สุก
ยังไม่หมดแต่ยังไม่สุก งั้นเราจดลูกรอก่อน
นึกว่าข้างในอะสุก เฉพาะเลือดที่ดิบ
ใช่ เหมาะขนาด นี่กะ เหมาะขนาด สโลแกนสาขาเชียงราย เนื้อเข้านะ อยากจะกิ๋นแบบไหน วิถีชีวิตของทางเชียงราย จะกิ๋นแบบโลคอลแบบของพอลล่า หรือจะปาไปกิ๋นแบบแนวอาหารพิซซ่าไทยใหญ่อี้นะ ได้เลย มาหาพอลล่าแล้วพอลล่าจะปาไป อย่าลืม D&G Holiday ประเทศไทย สำนักงานใหญ่อยู่ที่ลาดกระบัง สาขาย่อยอยู่ที่อำเภอแม่จัน จังหวัดเจียงฮายนะเจ้า แล้วปะกั๋นสำหรับโปรโมชั่นดีๆ ตอนนี้ขออนุญาตกิ๋นข้าวก่อนเน่อ บาย